ช่วงนี้ปันเนยมาบ่อยนะ นี่ตกหลุมรักน้องปัน <laughs> แบบว่า เหมือนตอนขึ้นแบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าตกหลุมรักเรียกว่าแบบ ช่วงเนี้ยอ้อนปันเยอะมาก พูดตอนที่ไปเรือใช่ไหมคะ หนูก็หนูก็บอกกับปันเลย ช่วงนี้แบบพี่อ้อนปันเยอะมากเลยนะ เพราะว่าอยากขึ้น return match สีฟ้า <laughs> ไปอ้อนปันตลอดเลยอยากขึ้น return match สีฟ้ากับปัน อืม แต่ว่าถ้าพูดตรงๆพูดจริงๆนะคะ แบบว่าไม่ได้เล่นนะคือเรารู้สึกว่าคือหนูอ่ะ เขาเรียกอะไรแบบว่า นับถือนับเขานับถือนับถือปันอะแบบความแบบความเก่ง ความใจเย็น ความแบบ น่ะความใจเย็นน่าจะที่สุดเลยที่เรารู้สึกว่าปันเป็นคนที่ใจเย็นมาก แล้วก็เป็นคนแบบอบอุ่นมากอะไรเงี้ยแล้วก็นับถือในความเก่งความจัดการทีมของเขามาตลอดอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดที่ขึ้น ขึ้น return match ด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วหนูอะตอนซ้อมอะหนูเพิ่งลองใส่ส้นสูง ตอนที่ซ้อม ตอนเช้า แล้วคือแบบไม่ถนัดเลยอะมันเป็นส้นสูงแล้วก็มันจะมีผ้าอีกใช่ไหมคะ แล้วตอนซ้อมส้นสูงอะ คือปันก็เห็นแล้วว่าหนูอะเดินไม่ถนัดเลยอะแบบว่าจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่มันจะมีหมุนตัวมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะลื่นบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วปันก็แบบว่าพี่เนยถ้าพี่เนยเจอพี่เนยจับหนูมาได้เลยหนูไม่ล้มแน่นอนเพราะแบบรองเท้าของรองเท้าฝ่าย ที่ปันเป็นอะแบบรองเท้าฝ่ายผู้ชายอะมันจะไม่ได้มีส้นหนาใช่ไหมคะปันก็บอกว่าถ้าพี่เนยพี่เนยจับมาได้เลยไม่ล้มแน่นอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูแบบช่วย แล้วพอตอนแบบตอนขึ้นจริงอะคือก็เห็นชัดเลยว่าแบบปันอะดูเป็นห่วงมากแบบปันคอยแบบคอยจับคอยมองตลอดว่าเราจะล้มไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกแบบประทับใจ <laughs> ประทับจิตประทับใจมากว่าแบบชอบชอบแบบตอนซ้อมด้วยกันก็รู้สึกว่าปันเป็นคนใจเย็นแบบว่า คอยแบบค่อยๆสอนหรือว่าแบบค่อยๆเต้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราเราก็แบบประทับใจส่วนนี้ประมาณนึงแล้ว แล้วพอมาเต้นด้วยกันอีกเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนน้องแบบคอยดูแลเราอะแบบว่า คอยจะจะล้มไหมจะอะไรไหมคอยจับคอยประคองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า อืม ประทับใจเรียกว่าประทับใจมากกว่าอะไรอย่างงี้ อันนี้ยังไม่เคยนี่ยังไม่ได้บอกเจ้าตัวเลยนะ